เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะกรมม่อนไหมจับมือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิจัยและพัฒนาวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีม่อนไหม นายวัชระพงษ์แก้วหอมรองอธิการบดีกรมม่อนไหมเปิดเผยว่าล่าสุดทางกรมม่อนไหมและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมมือกันมาอย่างยาวนานในด้านต่างๆเช่นด้านบุคลากรด้านการอบรมให้ความรู้โดยเฉพาะงานวิจัยด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากไม้รวมกันจนเป็นที่ประจักษ์มาหลายๆเรื่องอาทิโครงการการวิจัยและพัฒนาไม้อีรี่และไม้ดาลาสำหรับเป็นต้นแบบโครงร่างในวิศวกรรมเนื้อเยื่อกระดูกและข้อเข่าโครงการการวิจัยและพัฒนาการทำต้นแบบแผนปิดแผลเบาหวานด้วยไม้และโครงการพัฒนาพันธุ์ไม้มันสำปะหลังรังสีเหลืองเพื่อการใช้ประโยชน์ในภาคเกษตรกรเป็นต้นอีกทั้งยังมีการยื่นจดอนุสิทธิบัตรรวมกันระหว่างสองหน่วยงานซึ่งการร่วมมือกันดังกล่าวจะนำมาสู่พัฒนาด้วยการนำความรู้จากทั้งสองหน่วยงานมารวมกันพัฒนาต่อยอดงานวิจัยให้ได้งานวิจัยองค์ความรู้และผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มีคุณภาพมาตรฐานตรงตามความต้องการของเกษตรกรผู้ประกอบการและผู้บริโภคซึ่งจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มแก่สินค้าผลิตภัณฑ์ม่อนไหมต่อไปณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน